อยู่ดีๆก็คัน อยู่ดีๆก็แบบเฮ้ยพอส่องกระจกปุ๊บเม็ดเท่านี้เป็นสีแดงไม่มีหัวเม็ดมันเริ่มเลยแล้วหัวอยู่ไหนแกไม่มีมาจากไหนมาแต่ใดสามวันแล้วสี่วันแล้วเจ็ดวันแล้วมันไม่มีการยุบไม่มีการอะไรหัวก็ไม่มีอะไรก็ไม่เกิดขึ้น สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Madam ming แล้วนะคะวันนี้มาเกาะประตูเล่ากันเลยถึงเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าเหตุการณ์สั่นสะเทือนตัวเองมากเลยอะแหมพูดเหมือนเจออะไรมาคืออายุขนาดนี้มันก็ บอกเลยว่าสิวมันก็ไม่ค่อยขึ้นแล้วนะ ไม่ขึ้นมาหลายปีแล้วนะมันเพิ่งจะกลับมาเมื่อตอนใส่แมสนี่เองเป็นเป็นหายหายคือตอนไม่ใส่แมสมันก็ไม่เป็นแต่พอออกข้างนอกใส่แมสกลับมาก็เป็นแต่ว่าก็ไม่เคยเป็นหนักขนาดนี้มาคราวนี้วิกฤตมากๆนะคะนี่ทิ้งริ้วรอยไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่กังวลแล้วค่ะช่วงแรกคือกังวลมากเพราะว่าวันแรกๆมันจะรู้สึกคัน มันก็คันก็แบบเอ๊ะทำไมนอนแล้วรู้สึกมันคันๆนะพอวันที่สองปุ๊บมันก็จะเป็นแบบเม็ดแดงๆเล็กๆเม็ดแดงๆเล็กๆอ่ะก็ไม่เป็นไรทายากันไป พอวันทายาแก้สิวตามท้องตลาดทั่วไปนะคะพอวันที่สามก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วมันบวมแล้วมันเจ็บว่าบุญบ้าบาปมันเจ็บ คือตอนแรกก็ขึ้นตรงนี้ก่อนหนึ่งแล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ไม่ได้แล้วนะเฮ้ยคนไม่เคยเป็นสิวเครียดแล้วมันไม่ใช่สิวธรรมดาคือปกติอะเราคนเป็นสิวเราก็เห็นอยู่แล้วว่าถ้ามันมีหัวสองสามวันเดี๋ยวมันจะมีหนองพี่หนองปุ๊บกดปั๊บมันก็จะปุ๊ออกมาใช่ป่ะหัวมันจะออกแต่นี้ว่าบุญว่าบาปหัวไม่มี หัวไม่มีเป็นแบบไตๆแดงๆแล้วพอแบบเราก็แต้มยาสิวไปเรื่อยๆแต้มแบบตัวละลายหัวสิวแต้มยาสิวพอประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ดวันไม่ใช่แล้วเจ็ดวันแม่งยังไม่หายแล้วก็จะเป็นเหมือนมีหนองข้างในสังเกตดูมันจะเป็นเหลืองๆอยู่ข้างในก็เข็มเจาะเพราะว่ามันเหลืองเต็มที่แล้วก็จะเป็นแบบหนองออกมาแล้วก็จะมีเลือดออกมาเล็กน้อย แต่บ่บุญพระบาปเชื่อไหมแก พอเจาะปั๊บกลายเป็นใหญ่อย่างนี้เลยก้อนใหญ่อย่างนี้เลยคือแบบมันบวมเป็นก้อนเนี้ยผิวตรงเนี้ยรู้สึกบวมขึ้นมาแบบนี้เลย คนทักเลยอะว่าทำไมหน้าบวมบวมแบบเป่งมากใจเสียแล้วมันต้องมีถุงอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่าวะ เราก็เลยแบบ เครียด search หาทาง อินเทอร์เน็ตว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรมันคือสิวแพ้แล้วก็ไม่มีหัวเรียกง่ายๆคล้ายๆสิวหัวช้างเหมือนกันคือการขั้นตอนการรักษาเขาก็ หมาไม่ให้กดรอจนกว่ามันจะแห้งไปเองกูรอไม่ไหวแล้วไงเจ็ดวันมันก็ยังไม่หายก็เลยพอ search ไปเจอเพจอยู่เพจหนึ่งนะคะซึ่งเขาอาการเดียวกับเราเลยไปเจอคนที่เขากำลังพูดอยู่ว่าเป็นเพจที่คนติดตามเยอะมากอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพจที่ขายเกี่ยวกับสกินแคร์แล้วก็เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเป็นสิวแบบนี้เป็นสิวที่ไม่มีหัวแดงแล้วรู้สึกคันแล้วก็อาการก็ไม่หายสามวันเจ็ดวันห้าวันอะไรก็คือมันไม่มีวี่แววว่ามันจะหายเลยพอเขาใช้ตัวนี้ปุ๊บแล้วมันยุบก็เลยสั่งมาใช้นะคะเป็นครีมแต้มสิวของประเทศญี่ปุ่นนะคะบอกเลยว่า พอใช้ปั๊บ ตอนใช้กลางคืน พอล้างหน้าใช้กลางคืนปุ๊บหนึ่งเลยที่เห็นง่ายๆเลย มันไม่คัน อาการคันลดลง อาการเจ็บบวมอักเสบลดลงเลย ความบวมเนี่ย เพราะว่าเม็ดเนี้ย เมื่อวานซืนนี้บอกเลยว่าบวมแบบเห็นชัดเลยเหมือนมีลูก เหมือนแบบเท่านี้นิ้วนิ้วก้อยอย่างเงี้ยบวมอย่างนี้เลยนะคะ ความบวมลดลง ความคันหายไป ความอักเสบทุเลาลง แล้วเนี่ยทาเป็นวันที่สองไม่มีแล้วค่ะ เห็นแค่แห้งๆตรงนี้มันแห้งเลย แล้วก็ไม่เจ็บแล้ว แล้วก็หายบวมแล้ว เหลือไตเล็กๆ ซึ่งก็ต้องใช้เวลากันไปเนี่ยสามจุดเห็นไหม ซึ่งตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ ว่าหูยมันไม่ได้ถ่ายไว้ คือมันบวมหนักมากนะคะ บอกเลย ก็ใครที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ แนะนำเลย รู้เลยว่าเวลาคนเป็นแบบนี้มันเครียดมาก แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะคะ ลอง search ชื่อแล้วหาซื้อดู มีเว็บไซต์ที่ขาย มีเพจที่ขายแบรนด์นี้เยอะแยะทั่วไปมากมาย หลอดหนึ่งก็อยู่ที่สามร้อยกว่าบาท สามร้อยเก้าสิบ จะมีหลอดใหญ่ก็สี่ร้อยกว่าบาท ติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นสิวอักเสบแต่ว่าอันนี้ไม่ได้แก้สิวอุดตันนะ จะแก้พวกสิวอักเสบ สิวแพ้ฝุ่น ผดผื่นคันต่างๆ พวกแพ้ทั้งหลาย แล้วก็สิวที่ออกบวมแดงหาหัวไม่เจอ สิวหนอง ตัวนี้เอาอยู่ แต่สิวอุดตันไม่เกี่ยวข้อง ตัวนี้เป็นเฉพาะทางของสิวที่เป็นอักเสบจริงๆ และจะยุบหายบวมแดงคันอักเสบภายในหนึ่งคืนจริงๆ เช้ามาคือดีขึ้นมากๆนะคะ ลองไปซื้อไปหากันดู ใครไม่เป็นไม่รู้ว่ามันเครียดแค่ไหนนะคะ คลิปหน้ามีอะไรดีๆก็มาบอกกัน รับประกันใช้แล้วหายคันแน่นอนไป search หาเองค่ะ